สวัสดีค่ะ วันนี้ เอาคะน้ามาลงนะคะคะน้ามาลงปลูก เตรียมแปลงไว้แล้ว อ่า แปลงที่เตรียมนะคะใส่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปูนขาวหมักไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ อันเนี้ย ครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว แต่ก่อนปลูกถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปลูกคะน้า เราจะสลับกันนะคะ แปลงไหนที่ปลูก ผักกินผล เราจะสลับมาปลูกผักกินใบ ถ้าแปลงไหนที่ปลูกผักกินใบ เราจะสลับ ไปปลูกผักกินผลอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ อันนี้อันนี้เราปลูกแมงลัก แต่ว่า บนแมงลักเรา เราเอา เอามะระมาแทรกอ่ะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะย้อนแสง อ่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมมะคะมะระเลื้อยแล้วออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ลงตอน เดือนเจ็ดปลายเดือนนะ มะระ และอีกหน่อยเราจะโละ โละแมงลักทิ้งใช่ไหมคะ เราก็จะมี จะมีมะระกิน อันนี้มะระจีนนะคะ รุ่นที่สอง ส่วนแปลงนี้เป็นแปลง แปลงถั่วฝักยาว พอเราเอาถั่วฝักยาวออกเราก็จะปลูกคะน้าเป็นผักกินใบแทนนะคะ มันจะได้ช่วยบำรุงดินแล้วก็ สารอาหารในดินอะไรเงี้ยมันจะได้เพียงพอด้วย เสร็จแล้วต้นกล้าของเรานะคะ ต้นกล้าเราจะอันนี้เพาะสองอาทิตย์นะคะ ต้นกล้าประมาณนี้เอามาลงจะพอดีนะคะเขาจะมีใบแท้ออกมา หนึ่งใบละ หนึ่งใบสองใบนะคะ ประมาณนี้ อันนี้สองอาทิตย์นะคะที่เพาะ ก็แล้วเราก็ลงปลูก แล้วเดี๋ยวก็คลุมเน็ต ป้องกันแมลง เพราะว่าแมลงยังเยอะอยู่นะคะ ช่วงนี้ต้องคลุมเน็ตช่วยป้องกันอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ อันนี้คลุมเน็ตไว้ คือเราไม่ไม่ไม่ฉีดสารเคมีอะไร เพราะฉะนั้น ก็ใช้วิธีคลุมช่วย ในระดับหนึ่งนะคะ ได้ในระดับหนึ่งสำหรับแมลงบนดิน แต่ถ้าแมลงใต้ดินก็ ก็ต้องคอยสังเกตดูว่ามีมากัดกินต้นหรือเปล่า แล้วก็คอยเอาออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ